แคนดี้วิเศษตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าลูกสนนะ skill เดิมก็จะเป็นการที่ขี่โกเลมต้นไม้แล้วปาลูกสนออกไปแรงขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีธาตุน้ำแข็งเพิ่มเข้ามานะครับทำให้เล่นกับทีมที่เป็นทีมน้ำแข็งของราชินีน้ำแข็งได้ด้วยนะครับก็คือการโจมตีอ่ะเวลาขึ้นขี่โกเลมแล้วปาเจ้าตัวลูกสนออกไปนะครับจะเป็นธาตุน้ำแข็งต่อ1ครั้งเนี่ย 138% แล้วก็ stun 1.5 วิ ในขณะที่ความเสียหายเป็นวงกว้างที่ระเบิดต่อเนื่องนะครับก็คือ 230% อีกครั้งนะครับจะเป็นการลด เพิกเฉยต่อการลดความเสียหายก็คือจอก่อ 25% นะครับ กรณีที่ถ้าเกิดมี debuff เกจน้ำค้างจะ stun เพิ่มอีก 0.5 วิ แล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมนะครับกรณีเจอกับตัวที่ต้าน stun นะครับคือ 225% ในขณะขี่โกเลมนะครับจะฟื้นฟู heal นะครับ1ครั้ง 112% แล้วก็จะเพิ่มพลังชีวิตนะครับ 250% ปกติมันยืนอยู่ในแถวหน้านะครับแต่ว่าค่าพลังชีวิตกับป้องกันก็ไม่ได้สูงมากนะครับดังนั้น เขาก็เลยแก้ไขนะครับในส่วนของตัวแคนดี้วิเศษนะที่บวก10ขึ้นมานะครับ ก็จะได้รับมอบ buff นะครับต้านการลดความเร็วแล้วก็จะมีเพิ่มลดเสียหายเพื่อป้องกันขณะขี่โกเลมนะครับ แล้วก็คำอธิบายที่ว่าเนื่องด้วยหิมะกองพะเนินนะครับอยู่รอบบริเวณโกเลมต้นไม้เนี่ยมันหมายถึงว่ามันเป็นแค่คำอธิบายเสริมว่าพอมีกองหิมะเนี่ยทำให้เพิ่มลดเสียหายกับป้องกันเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ได้มอบโล่พลังชีวิตนะครับหลังจากที่การใช้ skill นะครับสิ้นสุดลงก็คือหลังจากที่ลงจากโกเลมแบบก็คือมันจะกลับมาลดเสียหายกับป้องกันเท่าเดิมใช่ไหมมันก็เลยจะมีโล่กันเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันตายง่าย แล้วก็จะเป็นการเพิ่มลดเสียหายเนี่ยขณะขี่โกเลมนะครับคือ 22.8% เพิ่มป้องกัน 20% นะครับต้านทานการลดความเร็ว 35% อันนี้เวลาไปเจอกับพวกทีมที่เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ มันจะยังตีไวเหมือนเดิมนะ ก็ไม่เหมือนเดิมหรอกมันต้านได้บางส่วนแล้วก็โล่นะครับ 30% นะครับนาน10วิซึ่ง skill 12วิเนี่ยก็คือได้โล่ไปแล้วนะครับขาดช่วงแค่2วิเท่านั้นนะก็ถือว่าอึดขึ้นมากๆนะครับ ก็คิดง่ายๆว่าตัวแคนดี้คราวนี้มาปรับให้มันอึดขึ้นเฉยๆนั่นแหละแล้วก็ที่บวก10บวก20บวก30เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับอัตโนมัติเลยก็คือ 40% 45% แล้วก็ 50% ทำให้มันนะครับสามารถตีไวได้โดยไม่ต้องมีพวกที่เป็นเสริมความเร็วโจมตีหรือว่าผ้าคลุมก็ได้นะครับก็แนะนำว่าบวก10ขึ้นไปนะครับถึงจะดีนะตอนนี้แต่ว่า20กับ30ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะ ก็นั่นแหละอึดขึ้นนะครับโดยคำนิยามง่ายๆของแคนดี้มานะแล้วก็ตีเร็วขึ้นแค่นั้นเลย ในส่วนของท็อปปิ้งนะครับจะเป็นโจมตีล้วนแล้วก็อัพรอความเร็วโจมตีนะครับ ในส่วนของทีมเนี่ยผมแนะนำให้เล่นได้2แบบก็คือทีมที่เป็น ทีมตีไวนะครับที่เป็นแคมโบเล่แล้วก็มีปกป้องโดยฟินองเซียแคนดี้กับเจ้าตัวบาสชีสเนี่ยสามารถใส่เจ้าตัวโกเลมต้นไม้ชื่ออะไรนะลูกสนต้นสนใส่เข้าไปแทนเจ้ามัมมี่ได้นะครับมันจะยืนในแนวหน้าแล้วก็อึดขึ้นแล้วก็ตีไวนะครับโดยคอมนี้นะผ้าคลุมความเร็วโจมตีก็จะไปลงที่เจ้าตัวลูกสนแล้วก็แคมบูเล่นะครับออฟลองความเร็วโจมตีอยู่ที่2ตัวนี้นะ ก็จะเป็น damage หลักแล้วก็ปกป้องหลักๆแล้วบาสกับเจ้าตัวฟิลองเซียเนี่ยมันจะปกป้องเจ้าตัวแคมบูเล่แหละส่วนเจ้าลูกสนเนี่ยจะปกป้องตัวเองได้อยู่แล้วนะครับจากการขึ้นขี่โกเลมแล้วก็มีสแนปดราก้อนเหมือนเดิมนะครับตำราพระคุมนาฬิกานะครับ ให้ตัวท็อปปิ้งตัวอื่นก็เหมือนเดิมนะบาชีสลดเสียหายแล้วก็พี่น้องเสีย cool time เจ้าสแนป cool time ไม่ต้องมีลดเสียหายแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับก็คือจะไป combo กับทีมของน้ำแข็งนะครับก็จะเป็นตัวป้องกันเหมือนเดิมคือบาชีสกับมัมมี่นะ ในขณะที่เจ้าตัวลูกสนนะครับก็ให้เป็น damage คู่กับเจ้าราชินีน้ำแข็งนะครับแล้วก็ได้รับเสริมด้วยนะครับในส่วนของยามสโตนเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราโจมตีไปท่าน้ำแข็งมันจะทำให้ ติดเกล็ดน้ำค้างนะครับทำให้แช่แข็งตลอดด้วยซึ่งพอเจ้าลูกสนมันตีไวขึ้นเนี่ยมันก็จะสามารถแช่แข็งศัตรูได้นะครับแบบรัวๆนั่นเองก็คือ combo กันในส่วนของธาตุน้ำแข็งนะครับตำรานกหวีดแล้วก็นาฬิกานะครับไปลงที่เจ้าลูกสนแล้วก็ราชีน้ำแข็งนั่นเองนะครับก็เล่นได้2 comp นะครับ เดี๋ยวไปลองให้ดูอย่างละ3ที3ทีนะครับก็ตีครั้ง3ครั้งแรกเป็นทีมตีไวก่อน เนี่ยพออยู่กับทีมตีไวแล้วค่อนข้างจะเห็นไหม damage จัดเหมือนกันนะ damage รัวมากๆนะครับ2ตัวแคมโบเล่กับเจ้าลูกสน ทำให้เราปิดเกมได้ไวขึ้นนะครับก็คือก็จะไม่จำเป็นต้องใช้แท้งถึง3ตัวนะครับเพราะว่ามันปิดเกมตั้งแต่ก่อน30วิอ่ะ
ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายเสร็จสมบูรณ์แล้ว
damage ก็ตามนี้นะครับตัวหลักก็จะเป็นแคมโบเล่รองมาก็จะเป็นเจ้าลูกสนลูกสนเนี่ยจริงๆคือ damage มันไม่ได้จัดเท่าแคมโบเล่หรอกแต่ว่ามันมาเพื่อทำ stun ไงทำให้ศัตรูนะครับเสียจังหวะค่อนข้างมาก อันนี้เจอกับทีมที่เป็นตีไวเหมือนกันนะ ไม่ว่า stun รัวนี่คือมันไป stun ตัวที่เป็น damage ของฝ่ายตรงข้ามนะครับทำให้เสียจังหวะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
เป็นที่ไปได้แท้ๆ
แต่ว่าอันนี้สู้กับทีมที่เป็น
ตกใจจน พลาดโน้ตถัดไป
ตีไวแท้ๆไม่ได้นะครับฝ่ายนู้นเขาก็ถามแทงแล้วก็ปกป้องแคมบูเล่นะครับทำให้ damage เหนือกว่าเรานิดนึง ขนาดว่ามีแคนดี้ปกป้องค่อนข้างเยอะนะก็ยังตายได้นะครับ
เป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบ
ก็ถามว่าพอเล่นได้ไหมในทีมที่เป็นตีไวนะก็ระดับหนึ่งนะแต่ผมคิดว่าศักยภาพไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ต่อไปเดี๋ยวจะไปลองทีมที่เป็นทีมน้ำแข็งดูบ้างนะครับ เนี่ยก็สู้อีก3ทีมเหมือนเดิมนะ
ต้องพาเผาเพื่อนในป่าไปด้วยซะแล้ว
คราวนี้ก็ในทีมน้ำแข็งนะครับก็ยังสู้ทีมหลักไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าเท่าที่สังเกตเมื่อกี้นะก็คือมัน เท่าที่สังเกตเมื่อกี้ก็คือว่า
แล้วเจ้าจะต้องเสียใจ
ตีช้ากว่าในทีมตีไวค่อนข้างมากแล้วก็รู้สึกว่าแช่แข็งศัตรูไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วก็โดนทีมที่เป็นทีมตีไวเล่นงานระดับหนึ่งเลยนะ
แพ้เหรอ
ครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับทีมน้ำแข็ง
ต้องการพลังแห่งป่าใช่ไหมล่ะ
สรุปว่าถ้าไปอยู่ในทีมตีไวน่าจะเล่นได้ดีกว่าทีมน้ำแข็งนะดูแล้ว
แช่แข็ง แช่แข็งทุกสิ่ง ฉันจะกลับป่า
ก็โดยสรุปแล้วนะครับถือว่าปรับมาให้ดีขึ้นแหละแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมผมคิดว่าถ้าเกิดไปเล่นในทั้ง2ทีมที่ผมลองก็คือความเร็วโจมตีความเร็วโจมตีแท้ๆแบบ3แท้งก็ยังมีประสิทธิภาพมากกว่าไปลองในทีมน้ำแข็งนะครับก็ไม่สุดเหมือนกันแล้วก็ที่ปรับมาทั้งความอึดนะครับ ทั้งในตอนที่ลดเสียหายมีป้องกันเพิ่มแล้วก็มีโล่เนี่ยกับความเร็วโจมตีนิดหน่อยเนี่ยก็ยังไม่สรุปคือ ถือว่าเล่นไม่ได้นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ไม่แนะนำให้ทำแคนดี้วิเศษสักเท่าไหร่ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ